ผมขอ แสดงความยินดี อนุโมทนา ต่อ พระราชภัฏ ที่ลาบวช ทั้งหลาย ขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายได้รับ โอกาสได้มีโอกาส ที่ได้บวช และที่จะได้ฝึกฝน พระธรรม ในพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์หลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็